ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับ เป็นแอป ที่อัปเดต จาก แอปอื่นนะครับ เป็นระบบใหม่นะครับสำหรับ แอปนี้นะครับที่อัปเดตมานะครับ อันนี้ก็คือ ต้องเป็น วี ไอ พี สาม นะครับ ถึงจะรับโบนัสรายวันได้นะครับ ส่วนสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือต้องเติมนะครับ เพื่ออัพระดับไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเกมก็มีเกมให้เล่นมากมายนะครับ ในนี้ก็มีให้เลือกนะครับ ส่วนกิจกรรม ก็มีเยอะนะครับ นี่ครับ และสามารถมารับโบนัสตรงนี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ผมก็มาอธิบายประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งอัปเดตมานะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ